สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนฟุตบอลทุกท่านครับพบกับผม Football Life ครับทัศนะบันๆด้านกีฬา ฟุตบอลครับผมเจอหน้ากันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้ด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์สินค้า ด้านล่างตรงนี้มีอะไรบ้างก็ลองกดเข้าไป เยี่ยมชมนะครับหรือเข้าไปอุดหนุนได้นะครับก็เป็นการสนับสนุนแอดมินอีกช่องทางหนึ่ง วงการลูกหนังครับแน่นอนสุดสัปดาห์นี้ก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษแข่งนะครับเมื่อวานตั้งแต่หลังสงกรานต์มาเลย17 18 19ผมต้องไป รับคนงานแทนลูกพี่นะฮะที่ลาพักร้อนต่อเนื่องกับต่างจังหวัดก็เลยไม่ได้มีเวลาทำคลิปนะครับ แต่ก็แอบดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะครับเมื่อคืนนี้พรีเมียร์ลีกก็จบลงไป นะครับมีแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะ <coughs> ครับก็เป็นเกมที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่สุดท้ายความเฉียบขาดของซิตี้ก็มาได้2ประตูในครึ่งหลังนะครับจากเจ้าหนูโอไรลี่ไหมกับ มาเตโอโควาซิชก็ชนะ บุกไปชนะเอเวอร์ตัน 2-0 นะครับพร้อมกับ เก็บ3คะแนนลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สดใสขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนคู่ต่อสู้ที่อยู่เหนือขึ้นไปอย่างสาริกาดงนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าที่อยู่ต่ำลงมานิดนึง เจอกันนะครับคู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งก็กลายเป็นว่าแอสตันวิลล่าเจ้าบ้านนะครับ ถล่มเลยเอาชนะนิวคาสเซิลทีมฟอร์มแกร่งไป4-1เอาเป็นว่า วิลล่าระยะหลังผลงานดีมากนะครับยกเว้น บุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ปาร์คเดอะแพรงในเลกแรกของ UCL รอบ8นะครับ 1-3 แต่พอเลข2ก็กลับมาชนะได้ 3-2 ทั้งที่โดนนำก่อนด้วยนะครับ ก็ถือว่า วิลล่า เก็บ3คะแนนที่สำคัญสุดๆในการลุ้นพื้นที่ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเพราะปีที่แล้วก็ได้ไปแล้วแล้วก็เข้าถึงรอบ8ทีมด้วยนะครับ ก็ถ้าเทียบกับผลงานทีมอื่นใน UCL นะครับวิลล่าก็เป็นรองแค่อาร์เซนอลที่เข้ารอบรอง <laughs> ก็แค่นั้นเองนะครับ ส่วนคู่อื่นก็คงไม่มีอะไรนะครับในการลุ้นพื้นที่สำคัญนะครับเดี๋ยวคืนนี้ อย่างที่ผม ขึ้นหัวไปนั่นแหละว่า liverpool จะสามารถ ทำคะแนนนะครับทิ้งห่างอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการได้เลยในสัปดาห์นี้ไหมนะครับก่อนที่จะไปพูดถึงว่า liverpool จะทำได้หรือเปล่าก็ต้องมา ถ้าแฟน liverpool อยากให้มันจบในสัปดาห์นี้ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้วเชียร์กันสบายๆอีก 4-5 นัดที่เหลือ ก็ต้องลุ้นให้อาร์เซนอลเนี่ยบุกไปแพ้อิปสวิชทาวน์ นะครับตอน 2 ทุ่มจะแข่งก่อนนะครับ 2 ทุ่มถ้าอาร์เซนอลบุกไปแพ้อิปสวิชแล้วคู่ 4 ทุ่มครึ่ง liverpool บุกไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้ที่คิงพาวเวอร์แล้วหงแดงเก็บ3คะแนนได้อันนี้คือคะแนนจะจบ นะครับจะจบทันทีเพราะอีก5นัดสุดท้ายเนี่ยมันจะมีแค่15คะแนนให้เก็บแต่ liverpool จะเก็บเพิ่มอีก3รวมของเดิม13เป็น16ช่องว่างที่ นำหน้าอาร์เซนอลจะขาดในสัปดาห์นี้แต่ถ้าขยับมาถ้าอาร์เซนอลเสมอ แล้วลิเวอร์พูลชนะ ก็อาจจะต้องไปรอสัปดาห์หน้าเพราะคะแนนมันยังไม่ขาดยังไม่เบ็ดเสร็จนะครับแต่เชื่อว่ายังไงเสียนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นแชมป์ 99.999999999% สำหรับแชมป์พรีเมียร์ลีกส่วนอาร์เซนอลก็ต้องส่งกำลังใจให้ไปลุ้นใน UCL แทนนะครับรวมถึงแมนยูสเปอร์นะครับที่เข้ารอบรองยูโรปาลีกผมไม่รู้เจอกันเองด้วยหรือเปล่านะยังไม่ได้ดู ตารางของยูโรปาเลยนะครับส่วนยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีก็เชื่อว่าน่าจะเป็นตัวเต็งและผลงานดีมากนะครับก็มีโอกาสที่ ทีมจากอังกฤษได้ลุ้นทั้ง3ถ้วยสโมสรยุโรปเลยนะครับปีนี้ส่วนในพรีเมียร์ลีก ก็แน่นอนลิเวอร์พูลก็น่าจะจองพรีเมียร์ลีกไปแล้วนิวคาสเซิลได้คาราบาวคัพไปแล้ว <coughs> ส่วน FA คัพก็ไปลุ้นกันเอาอะแมนซิตี้ วิลล่าฟอเรสต์ แล้วก็ใครไม่รู้อีกทีมหนึ่งคริสตัลพาเลซนะถ้าจำไม่ผิดก็เดี๋ยวไปรอลุ้นกันนะครับ ก่อนที่ไปพูดถึงพรีเมียร์ลีกก็แน่นอนนะครับเรื่องของ ลิเวอร์พูลนะครับความพร้อมที่จะลงแข่งกับเลสเตอร์คืนนี้ได้ข่าวดีมาในช่วง ก่อนหน้าสงกรานต์แล้วนะครับรวมถึงในช่วงสงกรานต์ก็คือ ตั้งแต่วันศุกร์ที่11ใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นก็ประมาณช่วงสงกรานต์อ่ะผมจำวันที่ไม่ได้ก็เป็นเฟอร์กิลฟันไดก็เท่ากับว่าก่อนสงกรานต์โมซาลาห์เซ็นสัญญาเอาเลขถ้วนๆอ่ะเซ็นสัญญา2ปีส่วนเฟอร์กิลฟันไดก็มาเซ็นช่วงสงกรานต์ก็2ปีเหมือนกันส่วนค่าเหนื่อยที่ up ขึ้นไปก็แตะ 400,000 นะ 300,000 ไปปลายถ้ารวม option รวม เงินโบนัสนู่นนี่นั่นก็อาจจะแตะหลัก 400,000 แล้วก็ใกล้เคียงกันทั้งกัปตันทีมแล้วก็โมซาลาห์นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีส่วนเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนผมก็จริงๆผมเฉยกับข่าวการต่อสัญญาของเทรนต์มาตั้งแต่ต้นเพราะว่าหนึ่งเจ้าตัวใช่ครับเขาเป็น Scouser เป็นเด็กปั้นเป็นเด็กในท้องถิ่นเมืองลิเวอร์พูลเติบโตมานะครับซึมซับ บรรยากาศซึมซับDNA ของความเป็นลิเวอร์พูลมาตั้งแต่ต้นแต่ว่า เจ้าตัวก็มีความทะเยอทะยานในการที่จะขึ้นไปสู่ระดับสูงสุดของคำว่า แบ็คขวาของโลก นะครับ เขามีความทะเยอทะยาน แต่สิ่งที่ เราจะต้องมาสะกิดกันนิดนึงก็คือว่าเทรนต์ เขาคิดว่าเขาเก่งในรูปแบบของแบ็คขวาที่เก่งที่สุดหรือเขาเก่งในรูปแบบของแบ็คขวาที่เล่นกองกลางได้หรือเก่งในเรื่องของแบ็คขวาที่วางบอลแม่นที่สุดในโลกอันนี้เขาอาจจะไปถึง นะครับอาจจะไปถึงว่าเขาอาจจะเป็นกองหลังตำแหน่งวิงแบ็คขวาที่วางบอลแม่นที่สุดในโลกเล่นลูก set piece ได้ดีที่สุดในโลกอันนี้เขาอาจจะไปถึง แต่ถ้าพูดถึงว่าเขาเป็นแบ็คขวาที่เล่นเกมรับที่ดีที่สุดในโลกหรือเปล่า บอกเลยว่ายังห่าง นะครับบอกเลยว่ายังห่าง ถ้าเทียบกันนาทีต่อนาทีนะเอานาทีต่อนาทีที่คอนเนอร์แบดลีย์เล่นกับ เล่นกับเทรนต์อาร์โนเนี่ยเอาผลงานของสองคนมาเล่น ผมว่าคอนเนอร์แบรดลีย์ที่เพิ่งขึ้นชุดใหญ่มา คะแนนการเล่นเกมรับ ก็ไม่ได้น้อยหน้าเผลอๆอาจจะดีกว่าเทรนต์อาร์โนด้วยซ้ำแต่ลูกเปิด จากหลังไปหน้าวางบอลยาวจ่ายบอลแม่นอันนี้คอนเนอร์แบรดลีย์ ก็ไม่ได้เลวร้ายนะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเลเวล นะครับอาศัยการเก็บเกี่ยวประสบการณ์เพื่อที่จะขยับไปตรงนั้นซึ่งถ้าเทรนต์อาร์โนไม่เซ็นต่อ นะครับโดยเฉพาะ2พี่ใหญ่แห่งค่ายแอนฟิลด์เขาเซ็นไปแล้วเทรนต์ในฐานะรองกัปตันทีมอายุน้อยกว่าซาร่าแต่ได้รับเลือกให้เป็นรองกัปตันทีม ก็จะต้องวัดใจแล้วแหละว่าถ้าเขาจะเซ็น มูลค่าค่าเหนื่อยที่ liverpool ต้องจ่ายให้กับเทรนต์เนี่ย เขาจะเรียกร้องขนาดไหนถ้าเขาคิดว่าเขาสำคัญมากเพราะว่าจะเรียกร้องไปใกล้ๆกับนู่นเลยคือ 300,000 อัพขึ้นนะ แล้วเพื่อนๆคิดว่า liverpool จะยอมไหม ถ้า liverpool จะยอมถ้าเจ้าของคิดว่ามันคุ้มค่ากับการต่อก็ต่อครับผมไม่ได้ซีเรียสเพราะมันไม่ใช่เงินเราถูกไหม แต่ ถ้าเจ้าของ liverpool หรือ ผู้อำนวยการกีฬา ใครก็ตามอ่ะที่มีหน้าที่ในการที่จะ พูดคุยกับเทรนต์เอเย่นของเทรนต์ นะครับว่า จะอยู่หรือจะไปเนี่ยนะครับถ้าหากมันดูแล้วมันไม่คุ้มค่านะครับเราก็ต้องยอมปล่อย แต่ที่ยอมปล่อยเนี่ยมันอาจจะเสียดายตรงที่ว่าเราเป็นคนชุบเลี้ยงเป็นคนปั้นเทรนต์อาร์โนขึ้นมาตั้งแต่ยุคของเจอร์เก้นคล็อป แล้วก็มาสานต่อในยุคอาร์เนอร์เนี่ยนะครับเราก็อาจจะรู้สึกเสียดายว่าแล้ว เราจะไม่ได้เงินสักแดงเลยเหรอนะครับบางคนบอกว่าเอ้าก็เทรนต์พาทีม liverpool เป็นแชมป์ตั้งมากมาย เพื่อนๆอย่าลืมนะครับฟุตบอลมันไม่ได้เล่นคนเดียวนะครับ หรือเราจะบอกว่าเฮ้ยถ้าซาร่าจะหมดสัญญาแล้วปล่อยตัวฟรี liverpool ไม่ได้อะไรเลยเหรอ มันก็แล้วแต่มุมมองครับบางคนก็บอกว่าเอ้ยก็ซาร่า เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของ liverpool ในยุคที่ผ่านมาเช่นเดียวกันกับเทรนต์แหละครับทุกคนก็อาจจะคิดว่าเอ้ยเทรนต์มันก็มีส่วนสำคัญในการ พา liverpool เป็นแชมป์ในหลายๆรายการนะครับตั้งแต่รายการถ้วยเล็กสุดไปถึงถ้วยใหญ่สุดระดับสโมสรโลกเนี่ย มันก็ไม่ผิดถูกไหมครับแล้วถ้าเขาจะ ไปแสวงหาความสำเร็จหรือสนองความต้องการของตัวเองเหมือนครั้งหนึ่งที่ฟิลิปเป้คูตินโญ่มาเน่หรือใครต่อใครหรือแม้กระทั่งไอดอลของผมอะสตีฟแม็กมานามานแม็กก้านะครับ ที่เขาก็หมดสัญญากับ liverpool แล้วก็ถูกเรอัลมาดริดดึงตัวไปพอดึงไปแล้วยุคนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยสตีฟแม็กมานามานเหมือนจะเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดถึง2สมัย นะครับแล้วก็ถ้ายังจำไม่ผิดอีก1สมัย1ใน2นั้นเขาเป็นผู้ยิงประตูในเกมนัดชิงชนะเลิศกับสาริกาดงนิวไม่ใช่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วย นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยผมจำตัวหลักๆไม่ได้แล้วอาจจะเป็นพวก เจ้าลูกเป็ดหรือเปล่าของหน้าทีมชาติเยอรมันนะครับจำไม่ได้แต่ของฝั่งมาดริดเนี่ยมีซีดานมีอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แม็กมานามานก็ไป ก็ถือว่าเป็น นักเตะ liverpool คนแรกด้วยมั้งที่ไปอยู่มาดริดแล้วก็ต่อมาก็เป็นไมเคิลโอเว่น ใช่ไหมครับแล้วหลังนั้นก็มีฝั่งของเดวิดเบคแฮมที่ตามไปแล้วล่าสุดก็เป็นจูดเบลลิงแฮมก่อนนั้นก็มีเดวิดเบคแฮมก็เกเรตเบลก็ทีมชาติเวลใช่ไหมของสเปอร์ หมายถึงว่าถ้าไปจากพรีเมียร์ลีกนะที่แบบ มีชื่อมีเสียงหน่อยเอ่ยชื่อมาพวกแฟนลูกหนังรู้จักอะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วล่าสุดก็เป็นจูดเบลลิงแฮม เห็นไหมครับ ขนาด เบคแฮมไปก็ไม่ได้แบบถึงขั้น peak จัดอ่ะแต่ด้วย character ของเบคแฮมที่เขา เป็นมิดฟิลด์ที่แบบ <coughs> ยิงฟรีคิกแม่นยิงจุดโทษดีเปิดบอลแม่นอะไรแม่นเนี่ย เขาก็เลยเหมือนโดดเด่นแต่ถามว่าเดวิดเบคแฮม มีส่วนร่วมกับความสำเร็จในยุคของมาดริดขนาดที่แบบ ต้องจดจำมันเป็นตำนานเลยเนี่ยนะ มันได้ไหมผมว่ามันก็อาจจะไม่ได้ นะครับ แต่ก็คือดีระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็ปล่อยไปครับ เราก็แล้วแต่ทางบอร์ด สโมสรเขาจะเห็นความสำคัญเนาะประมาณนั้นแล้วกัน ส่วนคืนนี้นะครับความพร้อมของ liverpool ก็มานิดนึงแล้วกันนะครับ13 แต้มที่นำอาร์เซนอลอยู่เดี๋ยว2 ทุ่มเราลุ้นกันก่อน นะครับ2 ทุ่มเราลุ้นอาร์เซนอลก่อนว่าจะจบยังไงกับอิปสวิชทาวน์ด้วยการออกไปเยือนแต่ liverpool 4 ทุ่มครึ่งนะครับอันนี้ line up เนี่ยก็อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนอกจากแบ็คขวาคือคอนเนอร์เบลลี่ก็ประจำการแทนที่ของเทรนต์อาร์โนไปนะครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บส่วนล็อบโบก็น่าจะกลับมาประจำการเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แดนกลางแม็กอลิสเตอร์กับกาเฟนแบกก็น่าจะทำหน้าที่ไปนะครับหน้าต่ำคราวที่แล้วหน้าที่แล้วให้โจนส์เล่นก่อนที่โซโบจะลงมาช่วงท้าย ก็คงให้โซบอสไลออกสตาร์ทตัวจริงทางซ้ายหลุยส์ดีอาร์สขวาโมซาร่าประจำหน้าเป้าก็น่าสนใจครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับโชต้ากับกักโปโชต้าก็น่าจะ มีภาษีดีกว่าในช่วงนี้นะครับส่วนดาวินยังมีปัญหาการ น่าจะป่วยจากเกมนัดก่อนนะครับ โกเมสเทนอาโนเทเลอร์มอร์ตันนี่คือ list รายชื่อคนที่ไม่พร้อมสำหรับเกมคืนนี้นะครับส่วนที่เหลือพร้อมหมด แล้วก็ผู้รักษาประตูนี่ก็เป็นทางด้านของสจวตแอดเวลนะครับสจวตแอดเวลอ่ะอลิซอนโกนาเต้ฟันไดโดยเฉพาะฟันไดกับซาร่าน่าจะได้ฉลองเรื่องของสัญญานะครับฝั่งเลสเตอร์เองก็คงตกชั้นแล้วแหละนะครับอาจจะนำทีมโดยทางด้านของเจมี่วาร์ดี้นะครับแล้วก็เป็นการดวลกันระหว่างอาร์เนอร์ชลอตกับรุดฟานนิสเตอรอย ก็อาจจะเป็นการส่งท้ายจิ้งจอกสยามกลับสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพอีกหนึ่งสมัยก่อนนะครับก่อนที่ฤดูกาลหน้าก็ค่อยมาว่ากันว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับนี่คือเรื่องของ ฟุตบอลในค่ำคืน วันนี้แล้วก็สุดสัปดาห์นี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ liverpool จะไปถึงแชมป์ได้ถ้า ไม่ใช่สิลิเวอร์พูลจะสามารถเก็บคะแนนทิ้งห่างอาร์เซนอลแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแบบเป็นทางการได้ถ้าอาร์เซนอลแพ้และลิเวอร์พูลชนะแต่ถ้ามันไม่จบแบบนี้เราก็ไม่ซีเรียสลิเวอร์พูลอาจจะบุกไปแพ้เลสเตอร์และอาร์เซนอลเกิดชนะอิปสวิชทาวน์ ช่องว่างมันจะเหลือ10คะแนน แต่ผมก็ยังไม่ได้ตื่นตระหนกอะไรก็อย่างที่บอกว่าแชมป์มันอยู่ในกำมือของลิเวอร์พูล 99.99% แต่ถ้ามองเฉพาะฝั่งของลิเวอร์พูลถ้าสมมติอาร์เซนอลชนะหมดเลยมองเฉพาะฝั่งของลิเวอร์พูลก็นัดนี้ลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์นัดหน้าชนะสเปอร์หรือ อีก5นัดอีก6นัดที่เหลือรวมคืนนี้ด้วยนะครับอีก6นัดที่เหลือรวมคืนนี้ด้วยถ้าลิเวอร์พูลชนะ2ใน4ก็จบไม่ว่าอาร์เซนอลผลงานจะเป็นยังไงจะชนะรวด6นัดที่เหลือหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญถ้าหากลิเวอร์พูลเก็บได้อีกอย่างน้อย6ใน18คะแนนที่เหลือ Never give up you will never walk alone ถ้าคืนนี้สะดวกอาจจะได้เจอกันในช่วงภาคเสียงเชียร์บอลสดกับพ่ออุ้ม Football Life ครับสวัสดีครับ